สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดชุดดำที่ใส่อยู่เนี่ย ชุดสูทนี้เลย มีอยู่ 8,400 UC นะ ว่าจะเปิดสักครึ่งหนึ่งนะ ประมาณสัก 4,000 UC ครั้งที่แล้วหมดไป 8,000 กว่า UC นะครับ เนี่ยก็ได้ รายวันมา 42 วันนะครับ อันนี้กล่องนี้มันจะเป็นกล่องละ 20 UC นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ทีละ 5 กล่องเหมือนเดิมนะ นี่ รายวันมาอีกแล้วนะครับ สุดๆไหม เป็นไงละกล่องนี้คือที่สุดแล้ว เห็นไหม <laughs> หมวกอะได้มาสองชิ้นแล้วนะครับ หมวกอะมันธรรมดาไม่เป็นไร แต่คือ อยากได้ชุดเนี่ย หมวกอะมันไม่ค่อยสวยอะเนี่ยเห็นไหม มันไม่เข้ากับชุดอะแต่ถ้าใส่แค่ชุดอะโอเคอยู่ อะไรของเขาวะเนี่ย คือหมดไปจะ 1,000 UC แล้วนะ นี่ ครั้งนี้ก็ครบ 1,000 UC ก็ยังไม่มานะ มายากมาเย็น ตอนนี้ก็โดนไป 1,400 UC แล้วนะ โอ้มาให้ผมสักทีเถอะ เนี่ย เกินไปอ่ะ ดูดิ 20 UC ได้เหรียญเกลือ ตอนนี้ก็เหลือ 6,300 นะครับ เราใช้ไป 2,100 แล้วนะ ครั้งนี้ก็ลอง 11 กล่องดูนะครับ ดูดี ดูดี อะไรของเขาวะเนี่ย เหลืออีก 5,800 เกือบ 3,000 UC แล้วนะครับ ต่อ จะไม่ออกให้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห เหลือ 5,300 อ่ะ ครั้งนี้ 11 กล่อง อ่ะ ผมจะเปิดอีกสัก 300 UC แล้วกัน 15 กล่องสุดท้ายแล้วจริงๆ ไม่เอาแล้ว ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เอาแล้ว คือ 10,000 กว่า UC อะ เกินไปอะ ก็ไม่ได้จริงๆด้วยนะ อ่ะ อีก 10 กล่อง สุดท้าย ท้ายจริงๆแล้วเนี่ย ไม่เอาแล้ว มันก็ยังไม่มาอยู่ดีนะครับ อ่ะ อีก 5 กล่องดิ อ่ะ อีก 21 กล่อง อันนี้คือสุดท้ายจริงๆแล้ว อีก 500 UC 25 กล่อง เอา ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วนะ เนี่ย ดูดิ 500 UC ได้มาแค่เนี้ย ก็ประมาณ 13,000 UC นะ เนี่ย ดูดิ ชุดไม่ออกอ่ะ บ้าไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ